Du kan ikke se elefanten dernede. Nu sidder vi i vejen. Du er nødt til at skal ind til siden, ikke også?
Prøv at komme herover, skat. Så kan du se elefanten.
Een kleintje.
อาณาจักรของช้าง โอ้ย แดดมาแล้วฮ้อนแล้วได้บัดนี้ฮ้อนแสบ แสบคิง ใส่หมวกค่ะ เรามีหมวกมา แดดมาแล้ว ตอนบ่ายๆนี่ก็ ยี่สิบเก้าองศา ตอนนี้มันก็สิเที่ยงแล้วเนาะ แดดเริ่มมาก็เริ่มร้อน ฝรั่งข่อยเสียแล้ว ผ้าหายก็บ่เป็นหยังดอกเราสิใส่เสื้อ ใส่เสื้อสีบ่คือหมู่ สีแจ่ม สีแจ่ม ไอซ์เบียร์ ผู้สาวขาวจั๊วะ เบื้องหลังค่ะ เบื้องหลัง ตัวอะไรไม่รู้ พอได้ยินเสียงดนตรีพออยากเต้นใส่ ของเล่นเขาก็เฮ็ดเป็นรูปช้าง เขาบอกว่ามีช้างอยู่ตรงนี้ เขาก็ทำ <laughs> ให้เด็กเล่นเป็นรูปช้าง ว่ายังไงคะ ร้อนไหมคะ ฝรั่งเพิ่นก็เริ่มร้อนแล้ว อาณาจักรของช้าง Te warm ครับ อืม Now warm ฝรั่งบอกว่าร้อนแล้ว ข่อยบ่ได้ย้านร้อนคัก หมวก หมวกแบกมาตั้งแต่เมืองไทย เลยบ่ค่อยร้อนปานใด มื้อเช้านี่หนาว ตอนนี้แดดมาแล้วมันก็ร้อน Voor mij die kan heb wc daar. Ah, jij wil gaan.
Moet je alweer?
Nee, ik niet.
Oh, dat hoeft niet.
Misschien voor jou. Bye bye tot ziens.
Kijken.
มาเปิดเพลงให้เด็กน้อยเต้น
Zie je meester? Even goed kijken. Wat is dat? Hè?
โบโนโบ เห็นข่อยบ่เนี่ย Kan ik mij zien?
Oké.
เพิ่นคือสิบ่เห็นดอก
Die, die plank die ga ik eens even loshalen.
ส่องหาหยังบ่นี่ เราก็มีชีวิตของเรา เล่นไป คือคนแท้ เหลียวบ่เห็น
Hier, een jong, zie je?
เหลียวบ่เห็นข่อยดอก ซีเหล็ก
Goed zo.
Ik vind zielig, you know, die aapje.
Is het ook wel.
She look like ek my mama. <laughs> สวยไหมคะ
Eigenlijk dieren zijn nog een beetje bullshit. Vroeger ook allemaal.
Oh, beetje too oud voor dat.
Nee, maar dat niet alleen. Dat is niet echt nodig.
Huh?
Nee, zoek op een ook.
Ja, ook twee dieren lopen hier. Kijk.
Dikkeดิกระแปน ไกดิกระเบิกค่ะ โรแมนติกดิ
Onmogelijk.
ปักกันซีซีไม้ไม้เหยือกหน่อย
Nee joh.
Echt hele mooie kleding aan. Nee.
Ik wil zelf helemaal niet zien.
ดูสิไก่นางงาม นางงามแท้ๆเลยค่ะ มาเดิน
Oh, zo
ฝรั่งบอกว่าฮ้อนเห็นไหมฉันร้อน เต้นเต้น
Hm? Nee joh. Ja.
Music โต๊ะสกาเจได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะย้อนใส่รถแต่ผู้ใดสิว่าจังใดก็ตามคนเขามีความสุข ยินเสียงดนตรีไม่ได้ค่ะย้อนใส่ Dancing of Music ช้าค่อยไหม อิจฉาค่อยบ่ทำทุกอย่างให้มีความสุข เราอย่าไปซีเรียสอะไรกับมัน ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ผู้หญิงก็คู่กับดอกไม้ ชีวิตเนี่ยคือคักแท้ชีวิตข่อย น้ำตกค่ะน้ำตก น้ำตก Deze is uh,
Die kant of nee, deze hier?
deze is sting wij kwijt. Die aapje, die uh, orang-oetang. เหม็น เรามาหาสัตว์ <laughs> มันก็ต้องเหม็นอยู่แล้ว ตู่อีหยังคืองามแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะคะ อันนี้ก็ตัวอะไรนี่ข้างนั้นเบิงเบิง
Oh, jouw familie. Oh, ezel, die zijn ook heel eigenwijs.
โอ้ย Ik wil ik wil come dichtbij.
ไอ้ฝรั่งนะ family ข่อยเพิ่นว่า family ข่อย เอเซอร์ ที่เขาบอกว่ามันบอกไม่ฟัง ไก่ มีไก่ด้วยค่ะ
We hebben een nieuw dier ontdekt, hè joh? We hebben een nieuw dier ontdekt.
Hello family Mag ik foto met jou? Ja? Kom, foto maken samen.
Back.
Kom. Waarom niet praten met mij? Waarom jij wil niet praten met mij? Zeg dit. Helemaal niet. Oh, wil je praten met mij toch?
Kijk naar Duitsland en buiten.
Good. Hihihi. Toch? Jij zo praten? Ezel. Ezel? Ezel. Come here. เว้ากับหมา ก็ว่า เขาว่า หมาพันธุ์นี่มัน มันบอกยากเขาว่า มันคือเจ้า <laughs> ไอ้ฝรั่ง ไอ้ฝรั่งว่ามันคือเจ้า เออ เออ
Te lang.
เขาเรียกแล้ว <coughs> ไป ไปก่อนนะ bye bye Oh, dat is er eentje, nog eentje hier. Hm? รอกินหญ้าเหรอคะ กินว่าท้องไข่อ่องปอง อันนี้ก็ท้องไข่อ่องลอง กินหญ้าอิ่มแล้วก็นอน อันนี้ โอ้ น่ารักจังเลย ฮัลโหล Hi Ken mij toch? Schatje? Kijk naar mij, kijk. Hallo. Alles goed? ข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง มันเบิ่งข่อยคักคือหยัง เบิ่ง ฮัลโหล ตาเรียกบ่รอเบิ่งข่อยอย่าเบิ่งดุน เบิ่งอีหลีเด้ สกายเจ รอนนี่ ดิใกล้นะใหม่ใกล้ ฮะ อุ้ยอะ Hoe heet dat die naam?
Lama.
Oh, Lama. Oh. Ik ben mooi, niet doen hè.
Ja, ik ben mooi.
Ik ben la
Overal.
ik, ik ben laatste clip met jou. Niet doen. Ja. Ik kijk mij heel. <laughs> Oei, ik ben bang.
Ja, kijk maar uit.
Lamon kijken. Die best, kijk naar mij.
Ja, hij was al bezig ook.
Ja, oh, kip, kijk. Kip heel groot. อ้ายก็เอ๋ยก็ไก่ทำไมตัวใหญ่จัง Waarom je bent zo groot? Kijk. ตัว ตัวนั้นมันยังเหลียวบังข่อยอยู่เด้อนั่นมันสงสัยอิหยังข่อย มันอยากเหลียว <laughs> รอนรอนนี่บอกว่าอย่าไปใกล้มันนะมันจะถุยน้ำลายใส่เจ้าเด้อว่า ข่อยก็บ่ฮู้เนาะ เห็นดอกไม้สวยๆไม่ได้นะคะ ไม้สวยๆงามๆ ผู้หญิงก็ต้องคู่กับดอกไม้ สวยค่ะ บ้านก็สวย นี่บ้านปู่ข่อยเลยเป็นจั่งซี้ล่ะบ้านปู่ข่อย ไปแล้วอ้ายฝรั่งไปก่อนข่อยแล้ว เห็นดอกไม้ อันนี้ก็คงเป็นร้านอาหารแต่ว่า เขาเจ้าบ่เปิดบ่ กาลา กาลาฮาลิ ชื่อมันคือร้านอาหาร อันนี้ เขาให้เด็กน้อยลงไปเล่นได้ มีฝรั่งไปก่อนค่อยแล้ว ดีนะคะที่เรามีหมวกมา สิบ่ได้ร้อนแรง ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยมากเลย สีส้มฮอลแลนด์ ดอกอะไรไม่รู้
Ja.
สีส้มสีเหลือง
Weet
สีส้มสีเหลืองหลายๆสี
Dat niet hier op het bord.
ทางออกบ่
Ja.
อ๋อทางนี้เป็นทางออก
Staat dat niet hier op het bord dan?
มันไม่อยากออก อยากอยู่นานๆโอ้นกเอ็นจิ Klein aapje ลิงน้อยค่ะ Zo lief hè deze.
Ik weet niet of ze lief zijn. Misschien als je de vinger insteekt dat ze hem opeten.
โอ้ลิงน้อยค่ะลิงน้อยลิงก็มีหลายสายพันธุ์ก็เหมือนเดิมนะคะเขาไม่ให้ให้อาหารนั่นก็หมาอันนี้ก็ลิงหมาอ๋อฝรั่งข่อยมันคือไปทางนั้นทางนั้นเป็นทางออก <laughs> เพิ่งก็เที่ยวไปตอดแต่เราผู้สาวสักไล่ทำไทยโอ้เหม็น
Rendier zijn dit.
Oh, hier heb ik nou langs koala lopen naar de beer. Oh, kijk, ze loopt echt weer naar regen. Ze zijn alvast op.
อันนี้เขาเรียกว่าแฮดหรือว่ากวางมันอยู่ในป่าเนาะสัตว์พวกนี้มันต้องอยู่ในป่าหากินอาหารมาอยู่นี่ก็บ่มีแนวอีหยังให้มันกินมันแล่นหากินเลยแล่นหาอาหารย่างหากินทุกๆปีมันก็จะทำเขามันสิโลนออกเขาสิเฮ็ดมันสิเฮ็ดของมันเองเนาะมันสิเฮ็ดเขาให้มันโลนมันหนักหัวมันมันก็สิโลนแล้วมันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่แฮดว่าแต่เขาเอิ้น เนี่ยมันสิส้นกันเห็นบ่ ส้นส้นส้นกันส้นแบบนี้ยามนั่นกะ เขามันก็สิโลนออกเองของมัน โลนออกมันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่โป่งขึ้นมาใหม่ ใกล้จะถึงทางออกแล้วค่ะ ได้ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะเต้นใส่อย่างเดียว โอ้โห music สกาเจียประวัติ What music
Nog wat gold te
ว่าลบโซ music
En
เห็นดอกไม้ไม่ได้นะคะสวย ดอกไม้กับผู้หญิงสวย ก่อนที่เราจะจบคลิปค่ะ ยี่สิบนาที โอ้นกค่ะนก นก